ผลจากการที่รัฐบาลประกาศแบนด้านการเดินทางและรายงานข่าวกรณีที่บรรดาเพื่อนร่วมชาติถูกลักพาตัว ค้ามนุษย์โดยแก๊งอาชญากรรมในภูมิภาค เศรษฐกิจกัมพูชาเข้าสู่ภาวะดิ่งขั้นสุดในรอบทศวรรษหลังการลงทุนต่างชาติหดหาย สินค้าส่งออกตกต่ำ และการปิดด่านชายแดนจากไทย ทำให้ภาคอุตสาหกรรมเกษตรกรซบเซาอย่างหนัก โรงงานจำนวนมากเริ่มทยอยปิดกิจการ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเมืองพระศรีหนุ บาเวต ปอยเปต ที่เคยเป็นศูนย์กลางการจ้างงานหลักของประเทศ ขณะที่ภาคของแรงงานสถานการณ์ยิ่งเลวร้ายลง เมื่อแรงงานกัมพูชากว่า สองร้อย คนในเกาหลีใต้ รวมกลุ่มการประท้วงหน้าสถานทูตกัมพูชา กรุงโซล เพื่อเรียกร้องความเป็นธรรม หลังถูกเหมารวมกับขบวนการหลอกลวงออนไลน์จากฝั่งสีหนุวิลล์ จนเกาหลีใต้เริ่มพิจารณา ขึ้นบัญชีดำแรงงานเขมรทั้งระบบ หากมาตรการนี้มีผลจริง จะกระทบแรงงานกัมพูชานับหมื่นคนทั่วประเทศเกาหลีใต้ ที่อาจถูกเลิกจ้าง หรือถูกห้ามต่อสัญญาทำงานทันที ส่งผลให้รายได้หลักจากแรงงานในต่างแดนที่เคยหล่อเลี้ยงเศรษฐกิจในประเทศกว่า สองพัน ล้านดอลลาร์ต่อปี อาจหายวาบไปในพริบตา นักเศรษฐศาสตร์กัมพูชาหลายรายเตือนว่า ถ้าหากเกาหลีใต้สั่งแบนแรงงานจริง กัมพูชาจะสูญเสียรายได้จากต่างประเทศมหาศาล และอาจเกิดภาวะคนตกงานทะลุ หนึ่ง ล้านคนภายในสิ้นปีนี้ ล่าสุดเพจ World Forum ข่าวสารต่างประเทศได้โพสต์ข้อความระบุว่า กลุ่มสื่อจีนในไต้หวัน ฮ่องกง มาเลเซีย รายงานตรงกันว่า นิคมหลอกลวงในกัมพูชา ไชน่าทาวน์ สีหนุวิลล์ ป่วนหลายบริษัทประกาศยุบปิดตัวกลางดึก ขนคนออกเมื่อคืนเมื่อวันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันยี่สิบห้า ภายในเขตพิเศษ เมืองสีหนุวิลล์ หรือที่รู้จักกันในชื่อ นิคมไชน่าทาวน์ ซึ่งเป็นฐานปฏิบัติการของกลุ่มอาชญากรรมข้ามชาติชาวจีน ได้เกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดขึ้น หลายบริษัทประกาศยุบปิดกิจการกระทันหัน ในช่วงกลางดึก มีชาวจีนและชาวต่างชาติจำนวนมากมารวมตัวกันด้านล่างอาคาร สถานการณ์เต็มไปด้วยความโกลาหล ตามรายงานของสื่อ Cambodia China Times ระบุว่า เวลาประมาณ ยี่สิบสามนาฬิกาของวันพุธที่ สิบห้า ตุลาคม บริษัทหลายแห่งในนิคมจีนไชน่าทาวน์ได้ประกาศยุบปิดตัวเองอย่างกระทันหัน พนักงานต่างชาติจำนวนมากรีบขนของและออกจากพื้นที่ โดยมีรถหลายคันมารับพวกเขาออกไป ทำให้เกิดความวุ่นวายเกิดขึ้นในนิคม ในจังหวัดสีหนุวิลล์ ถือได้ว่าเป็นฐานหลักของกลุ่มอาชญากรรมข้ามชาติชาวจีน โดยสื่อสหรัฐบลูมเบิร์ก เคยรายงานว่าพื้นที่นี้อาจมีผู้ถูกกักขังมากถึง หกพัน คน ซึ่งทำงานในเครือข่ายหลอกลวงออนไลน์ทั่วโลก และเป็นหนึ่งในพื้นที่มืดที่สุดของโลก ก่อนหน้านี้ ระหว่างคืนวันที่ สี่ ถึงเช้าวันที่ ห้า ตุลาคม เคยเกิดเหตุจลาจลของแรงงานต่างชาติภายในนิคมเดียวกัน โดยแรงงานมากกว่า หนึ่งร้อย คนจากปากีสถานและบังกลาเทศ ได้บุกเข้าไปในสำนักงานและหอพัก เนื่องจากความขัดแย้งด้านแรงงานและศาสนา ตำรวจกัมพูชาต้องระดมกำลังเข้าควบคุมสถานการณ์ และจับกุมผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดไปสอบสวน แรงงานเหล่านี้ทำงานให้กับบริษัทจีนที่ประกอบธุรกิจพนักงานออนไลน์ และหลอกลวงทางโทรศัพท์ภายในนิคมดังกล่าว หลังเหตุการณ์จลาจล เจ้าหน้าที่บังคับใช้กฎหมายของกัมพูชาได้เข้าตรวจค้นและปฏิบัติการพิเศษภายในพื้นที่เพิ่มเติม